แป๊บหนึ่งขอวิ่งก่อน วิ่ง3รอบก่อนแป๊บหนึ่ง เผื่อมันจะเพิ่มโชค <laughs> ถึงเวลาในการตามล่าหา cosmic ตัวใหม่ ในแพ็คใหม่นะครับหน่วยเงินใหม่ มาเปิดกันอีกรอบหนึ่งโอเค3รอบในแพ็ค hack นะครับถูก hack ผมนี่แหละถูก hack Robux ตอนนี้มี 1,000 กว่าตัวแสดงว่าเปิดไม่ยากหรือเปล่า 1,000 กว่าตัว อ่ะ mythic เรามีแล้วมีหมดแล้วนะฮะยกเว้น cosmic ตัวนี้สักเท่าไหร่ก่อนดี 60,000 ก่อนแล้วกัน คือถ้าเกิดเติมไปเยอะแล้วใช้ไม่หมดเนี่ยมันก็เสียดายใช่ไหม เพราะว่าเปิดได้ครบหมดแล้วมันก็ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเพราะฉะนั้นไม่ต้องเติมนะฮะเล่นปกติ cosmic mythic มาครับ cosmic มาไหม โอ้ยเกือบจอด โอเค mythic ตัวหนึ่ง mythic น่าจะเยอะนะดูเหมือนจะออกง่าย2ตัวแล้วครับ รอบละ 4,500 นะ เปลืองเปลือง อุตส่าห์วิ่ง3รอบเหนื่อยเหนื่อยมาหน่อยเหอะ cosmic นี่ก็โล่ง อันนี้ cosmic ก็น่าจะวางได้แค่ตัวเดียว mythic มาอีกหนึ่งครับ เพราะว่า cosmic ก่อนหน้าวางได้แค่ตัวเดียวหมดเลย ไม่ได้อยากได้ mythic ครับแรกได้ไหม mythic มาอีกหนึ่ง7ตัวแล้วใช่ไหม โอ้ เกือบนิดเดียว หมดแล้วแน่เลย 60,000 gem ยัง มาเหอะ8ตัวแล้วครับ mythic cosmic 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 ไม่จอด หมดแล้ว โอ้เปลือง 40,000 40,000 ก็เป็น100,000นะฮะ100,000 gem ไม่มี นี่ก็โล่งครับ โอ้ โล่ง mythic ก็ไม่จอด หมดแล้ว <laughs> 100,000 gem ทีละ 40,000 ทีละ 40,000 พอ 140,000 gem อย่าให้ต้องไปถึง 500,000 เลยแสนก็เยอะแล้ว ครับ หมดยัง ยัง มาเหอะมาเหอะ cosmic จอด หมดแล้ว โอ้ เหนื่อย 140,000 gem น้ำตาแทบไหล อัปเดตมาทีหนึ่งต้องมาตามหาอีก 40,000 เป็น 180,000 ฮะ 0.025% โอ้โหดูครับ โอ้โห epic ล้วนๆเลยอ่ะ จอดโอ้โห2ตัว ยังจะข้ามไปอีก เลยไปอีกแล้ว เลยตลอดเหมือนมันลื่น พื้นมันลื่นใช่ไหมตรงนั้น <laughs> เฉียวทุกรอบ หมดแล้วครับ 180,000 gem โอ้ดูท่าทางแล้ว <laughs> น่าจะไปอีกไกลแน่เลย อย่าอย่างนั้นสิเกม มันเปลืองมากๆรอบนี้ 60,000 แล้วกัน 60,000 180,000 กับ 60,000 นะฮะ 240,000 ใช่ไหม 240,000 240,000 gem มาได้แล้ว cosmic ยังไม่มาครับ mythic ไม่มาเลยฮะ รอบหลัง mythic ไม่มาสักตัวเลยครับ แสดงว่าตอนแรกคือโชคดีใช่ไหม ที่มารัวๆน่ะ นี่หายไปเลยฮะ โอ้240,000 gem 240,000 gem อย่าให้ต้องไปถึง 500,000 เลยครับพี่ ผมขอละ โอ้เฉียวอีกแล้ว เนี่ยไม่มาเลยครับ mythic โอ้โห240,000 gem โอ้โห อะไรกันเนี่ย 260,000 gem ครับ มาเหอะหมดแล้วครับ Robux อย่าให้ต้องเติมอีกเลย เปลืองมาก จอด ไม่จอด อ๋อ mythic มาตัวหนึ่ง มาเถอะ cosmic ขอร้องละ โอ้โห ไม่จอดอีก <laughs> หมดแล้วครับ ครับผม Robux ผมหมดครับ อ่ะเป็น 320,000 ใช่ไหม อีก 40,000 เป็น 320,000 อ่ะมาทีละ 40,000 พอ ไหนๆก็เปิดแล้วฮะมันก็ต้องให้ได้นะครับไม่ต้องไปเติมนะฮะเกม Roblox เนี่ยไม่ต้องเติมเลยเล่นปกติ ดูผมเติมก็พอแล้ว เกมหนอเกม mythic มาอีกหนึ่ง อ่ะอีก 40,000 ก็เป็น 360,000 ใช่ไหม โอ้โห3ตัว ไม่ต่อสักตัว โอ้โหมาเป็นแผงเลย เนี่ยอีกแล้ว อีกแล้ว เนี่ยมาเป็นแถบเลยฮะเมื่อกี้ มาเป็นแผง แล้วพี่ก็ผ่านไป โอ้โห อีก 40,000 ก็เป็นเท่าไหร่ 400,000 ไหม น่าจะ 400,000 เจมแล้วนะฮะ เปิดอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อไหร่จะมา จอดเถอะพี่ครับผมขอพี่ละพี่จอดหน่อยเถอะ cosmic 3-4 ตัวเนี่ยมาเป็นแถบจะจอดหน่อยเถอะ ถือถ้าเกิดเขาจะมาเขาก็มาแต่แรกแล้วใช่ไหม 400,000 ผ่านไป เหนื่อย 400,000 เต็มเปลืองมากเปลืองมากๆ หมดอีกแล้วเหรอ เฮ้ย หมดแล้ว เหมือนเกมจะแหลกด้วย 480,000 ครับ จอดเถอะ พี่จอดเถอะครับ จอดหน่อย cosmic ทำไมมายากจัง 0.025% เนี่ย4ตัวเนี่ย หลายรอบแล้วนะ <laughs> หมดแล้ว ถ้าหมดนี้คือหมดแล้วพอเลยนะฮะ ไม่ไหวแล้ว 40,000 Robux ไม่ต่างอะไรกับ map นู้นเลย อ่ะ มา 40,000 Robux ครับ 500,000 600,000 gem ในเกม ลองเปลี่ยนเซิร์ฟนิดนึงดีไหมเผื่อมันจะช่วย ลองเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเซิร์ฟก่อน เกมนี้คือเล่นแล้วเครื่องร้อนนะ คอมร้อน มันโหลดหนักมากนะฮะ เนี่ย frame rate ตกนะครับ ต้องรอโหลดมาให้ครบ เหลืออีก 18,000 อ่ะ เปิดมา เปลี่ยนเซิร์ฟเรียบร้อย จะพาโชคมาไหม โอ้โห โอ้โห เป็นแผง พี่ผ่านไปเป็นแผง แต่พี่ไม่จอดเลย อ๋อ เนี่ย3ตัว ข้างหน้าอีกหนึ่ง เหมือนทำเอาไว้หลอก หลอกให้ดีใจอะ มา สุดท้ายแล้วฮะ ให้มันจบๆไป ถ้าไม่มารอบนี้ก็พอก่อน ไม่ไหว 40,000 Robux 40,000 กว่าด้วยนะ 40,000 กว่า Robux มา cosmic cosmic ถ้าไม่เก่งแล้วนะ น่าดู แต่ไม่เก่งไม่เท่าไหร่ <laughs> คือ ถ้าไม่มาแล้วนะ โอ้โห mythic นี่คือแบบ10กว่าตัวแล้วนะฮะ3ตัว อีกข้างหน้าอีก1ตัว มันเหมือนกันเลยนะ เหมือนมันเป็นเซตแบบ เหมือนกันเหมือนเดิมอะแต่มันไม่จอด ยังไงก็ไม่จอด ตอนแรกคิดว่าน่าจะเปิดได้นะ ไม่มีปัญหา เปิดมาเลยเดี๋ยวมาฟาร์มเลเวล แล้วก็มาลองใช้ดูว่าเก่งไหม ผิดคาดครับ เปิดจนหมดฮะ ไม่เหลือครับ ไม่ได้เลย cosmic โอ้โห เซ็งมาก ขอทำใจแป๊บหนึ่ง เจ้าคอมพิวเตอร์ นายนะนาย